สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ ก็จะเป็นการจัดส่งโดยขนส่งเอกชนนะคะ KEX ค่าจัดส่ง 60 บาท เป็นบอนสี 3 ต้นร้อยนะคะ แต่ขอรับยอดขั้นต่ำ200 บาท รวมส่งก็จะเป็น 260 บาทนะคะ และขอตัดยอดทุกๆ 12 กระถางก็จะเป็นในราคา 460 บาทรวมส่งนะคะ มาดูกันเลย เราจะมีจูกัดเหลียงนะคะ จูกัดเหลียงพื้นแดงขอบเขียวนะคะ เป็นชื่อจีนเนาะ เพชรบ้านประทุม เพชรบ้านประทุมนะคะ มันไม่ป้ายแต่สวยนะคะ กวนอิม กวนอิม มีหงดรุณนะคะ หงดรุณ มี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดอุดรธานี จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดมาเพียบเลยนะคะ งามวงวาน มีไก่ราชาวดี ยักษ์เบญกายนะคะ มันก็จะมีบางชนิดที่มันฟอร์มไม่โตแต่ช่องไทเลยไม่พูด ไม่บอก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้นเล็กอยู่นะคะ รอต้นใหญ่ก่อน พระยาครุฑนะคะ พระยาครุฑนี่ต้นใหญ่ ช่องไทเลยจะส่งต้นสูงกว่าเพื่อนให้เลยนะคะ ก็จะมี เกอิชานะคะ เกอิชา ต้นนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นบอนเก่านะคะ บอนเดิมๆ แต่เรามาอัปเดตนะคะ มัคควานรังสรรค์โอ้ยอยากให้รับจังเลยเนี่ย เดี๋ยวช่องไทเลยอดไม่ไหวเอาไปทำฟอร์มกอก่อนนะคะ เนี่ยมัคควานรังสรรค์สวนเรามันจะป้ายเขียวนิดหน่อยนะคะ มันกลายละ พลายเพชร พลายเพชรก็สวยนะคะ โจโฉ โจโฉ ยังไม่กัดนะคะ ก็ใจเย็นๆ แต่ถ้าเขาได้กัดแล้วก็กัดเลยนะคะ เนี่ยโจโฉนะคะ บอนเก่า หนุมานเชิญธง มี ชินบัญชรต้นหนึ่งนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ แล้วก็ เราจะมีอะไรนะ เพชรเจ็ดสีด่างนะคะ2 ใบ 1 หลอด2 กระถางนะคะ แล้วก็มี ไก่เกษมทรัพย์ขายดีมากนะคะ เหลือต้นเล็ก แต่ไม่เล็กนะ2 คืบได้นะคะ มี อินทรชิตหน้าทองนะคะฮกหลงสวยมาก แล้วก็หงสุวรรณ ธิดาแม่กลอง นางกิรินีเทวี นางกิมิทาเทวี ใครจะรับรัตนสินป้ายบ้างไม่ป้ายบ้างนะคะ สีบุรีรัมย์ สวยๆ เจ้ากรุงอังวะนี่ก็สวย อะไรนะ มนต์สวรรค์แผลงเขียวคล้ายพริกกับเกลือนะคะ นาง พิกุลทอง นี่ขนสีคชคงต้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ เกินไม้บรรทัด นางวาลีขนสีคชคงมีเยอะนะคะ ใครจะรับไปทำฟอร์มกอ มีเกอิชา เกอิชาได้พูดถึง นะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ 0819971219 สวัสดีค่ะ